แม้ตลาดในประเทศไทยจะมีปัญหานะครับแต่ว่าทางผู้บริหารสูงสุดของ Honda ประเทศญี่ปุ่น ยังเชื่อมั่นในตลาดอาเซียนรวมถึงเอเชีย มั่นใจนะครับว่าจะผลักดันยอดขายได้กว่า 100%ภายใน 3 ปี ติดตามกับคุณบัญชาครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายงานพิเศษ J Motor ในจอโลกเศรษฐกิจเรื่องเด่นเย็นนี้ ซึ่งวันนี้จะเป็นตอนจบของรายงานพิเศษ J Motor แล้วนะครับ อุตสาหกรรมของการผลิตรถยนต์โดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นชั้นนำซึ่งมาในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ไม่ต่ำกว่า 18 บริษัท ภายใต้แนวคิดสร้างความมั่นใจให้กับยี่ห้อแห่งญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นก็คือบริษัท Honda Motor ซึ่งวันนี้จะได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ รวมถึงการแถลงถึงอุตสาหกรรมและวิสัยทัศน์ต่างๆ ที่จะทำให้การผลิตรถยนต์ของค่ายนี้เข้าสู่ในตลาดเกิดใหม่รวมถึงประเทศไทย มิติมุมมองใหม่และเงินลงทุนใหม่จะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมรถยนต์ของทั้งสองประเทศอย่างไร ติดตามในรายงานพิเศษกันครับ ภาพบรรยากาศการแถลงของประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือ CEO ของบริษัท Honda Motor ประเทศญี่ปุ่น อิโตซังได้พูดถึงการเปิดตัวในครั้งนี้กับงานโตเกียวมอเตอร์โชว์โดยแนวคิดและยุทธศาสตร์สำคัญในการจะทำให้บริษัท Honda รวมถึงบริษัทเครือข่ายที่อยู่ในเอเชีย อาเซียน ได้มียุทธศาสตร์สำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ทั่วภูมิภาคเอเชียและอาเซียน จอโลกเศรษฐกิจได้สัมภาษณ์พิเศษกับอิโตซัง ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Honda Motor ประเทศญี่ปุ่น With your policy and strategy by unveiling certain model in Asia, excluding Japan, what does it mean in the long-term policy of Honda toward ASEAN and emerging market? โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายและยุทธศาสตร์ในการมองตลาดและอุตสาหกรรมรถยนต์ในแถบเอเชีย ตลาดเกิดใหม่ ไม่นับรวมญี่ปุ่น นโยบายและยุทธศาสตร์สำคัญของบริษัท Honda ได้รับการเปิดเผยอย่างน่าสนใจ
今日のモーターショーでは、日本のマーケット用のプレゼンテーションをしました。
CEO ของบริษัท Honda Motor มองว่า ญี่ปุ่นยังคงเป็นศูนย์กลางด้านงานผลิตและวิจัย ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของบริษัท Honda หรือแม้แต่มองภาพรวมของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น Honda ยังคงใช้ญี่ปุ่นเป็นฐานการผลิตเชิงเทคโนโลยีที่ดีที่สุด เมื่อผลิตได้แล้ว ตลาดสำคัญในเอเชีย อาเซียน รวมถึงประเทศเกิดใหม่ อย่างเช่นประเทศไทย สามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีจากการผลิตนั้น ไปออกแบบเพื่อตอบสนองกับทั้งนโยบายในแง่ของอุตสาหกรรมรถยนต์ในแต่ละประเทศ และตลาดที่สามารถรองรับได้ ความเป็นมาตรฐานในการใช้งานวิจัยและพัฒนานั้น ผู้บริหารระดับสูงของ Honda Motor มองว่า นี่ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญ และได้สร้างมาตรฐานงานวิจัยและพัฒนาในกลุ่มของ Honda ทั่วเอเชีย ถึงกับยกตัวอย่างว่า มาตรฐานของงานวิจัยและพัฒนารถจักรยานยนต์ซึ่งอยู่ในไทย ถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลก สิ่งสำคัญต่อไปก็คือยุทธศาสตร์ในการผลิตของค่ายรถยนต์ Honda ในแถบเอเชียและทั่วโลกมองว่า นับจากนี้จะไม่ได้เน้นคำว่า Made in Japan หรือทำในประเทศญี่ปุ่น แต่จะเน้นยุทธศาสตร์ที่ว่า Made by Japan หมายถึงทำโดยญี่ปุ่น เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ในการเปลี่ยนเกมด้านการแข่งขันอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ทั่วโลก ซึ่งมีนโยบายและยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันจากรัฐบาลในแต่ละประเทศ และตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บัญชาชุมชัยเวชและทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจ รายงานจากงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ประเทศญี่ปุ่น
ขอบคุณครับคุณบัญชาครับ นี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจทั้งหมดในจอโลกเศรษฐกิจนะครับ ติดตามเรื่องเด่นอย่างนี้ได้ต่อในช่วงหน้า สวัสดีครับ